แม่ทำไม2-3 วันมานี้เราขายไม่ค่อยดีเลย ลูกค้าหายไปไหนหมดก็ไม่รู้
นั่นสิลูก แม่ก็สงสัยอยู่เหมือนกัน แล้วของสดก็เหลือเต็มตู้เลย ถ้าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆร้านเราคงขาดทุนยับแน่ เอาพ่อหนุ่มมาหาใครเหรอจ๊ะ
นั่นสิน้องมาหาใครเหรอ
อ๋อ ผมมาหาญาตินะครับ
อ๋อจ้าแล้วนี่กินอะไรมาหรือยังยำร้านป้าอร่อยนะจะบอกให้
ใช่น้องสนใจชิมสักชามไหมล่ะอร่อยนะราคาไม่แพงด้วย
ก็ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นผมเอายำหมูยอแล้วกันครับ
ได้จ้ายำหมูยอ60 บาทนะลูก
ครับ เออ ป้าครับ พอดีผมลืมเอากระเป๋าตังค์มานะครับ แล้วโทรศัพท์ผมก็แบตหมดแล้วด้วย
นี่แกคิดจะมากินฟรีเหรอ
ไปเลยนะออกไปจากหน้าร้านฉันเดี๋ยวนี้เลย
ไม่มีเงินแล้วยังเสนอหน้ามาสั่งอีกไปออกไปเลยไอเด็กกระโปโล
ไปสิ
ครับ
คนนี้นี่ แม่ดูดิเจอแต่ลูกค้าอะไรก็ไม่รู้
อ้าวคุณบีมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณบีม
สวัสดีค่ะป้าจุ๋มสวัสดีวา
นี่จะออกไปไหนคะเนี่ย
หอบีมจะออกไปทำธุระข้างนอกนะคะ แล้ววันนี้เป็นไงบ้างคะ ขายดีไหม
เออ พวกเราขายไม่ค่อยได้เลยค่ะคุณบีม
อ้าวหรอคะ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ร้านยำป้าก็ออกจะอร่อย
นั่นสิคะ แล้วคุณบีมกินอะไรมาหรือยังคะ
ถ้ายังไม่ได้กินกินยำร้านวาก่อนก็ได้นะคะ ถือว่าช่วยอุดหนุนแล้วก็เป็นขวัญถุงให้ร้านวาด้วยค่ะ
อืม ก็ได้จ้ะ ยังพอมีเวลาอยู่
เอาอะไรดีคะคุณบีม
งั้นเอาเป็นยำวุ้นเส้นหมูสับก็ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะคุณบีมงั้นเชิญนั่งรอที่โต๊ะก่อนนะคะ
ค่ะ
ว่าเตรียมไส้กรอกมาลูกเดี๋ยวแม่จะลวก
จ้ะ แม่ไส้กรอกมันเขียวแล้วก็มีกลิ่นตุ่ๆแล้วว่ะมันยังกินได้อยู่ไหมแม่
กินได้พอโดนความร้อนเชื้อโรคมันก็ตายแล้ว
โอเคจ้ะแม่ นี่จ้ะ ได้แล้วค่ะคุณบีม
ขอบใจจ้ะ
70 บาทค่ะคุณบีม
โอนจ่ายนะ ได้เลยค่ะ เรียบร้อย อืม
วัน พักเที่ยงแล้วไปหาอะไรกินกัน
อืม เอาสิ แล้วจะกินอะไรกันดีอ่ะ
อืม ฉันเบื่อข้าวแล้วอ่ะ อยากกินอะไรแซ่บ
อืม แซ่บๆเหรอ งั้นกินยำร้านป้าจุ๋มไหมล่ะ
ๆเออ ดีเหมือนกัน งั้นไปกันดีกว่า
ค่อยมาทำต่อ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ คุณจรสันเหรอคะ ฮะ เอกสาร บีมลืมไปเลยค่ะ เดี๋ยวบีมขึ้นไปดูให้เดี๋ยวนี้เลยนะคะ ค่ะค่ะค่ะ
เออคุณบีมเขารีบไปไหนเพิ่งจะได้กินเองเสียดายเนาะ
นั่นสิแม่ แม่
อะไรลูก
หนูรู้แล้วว่าเราจะประหยัดต้นทุนร้านยังไงดี
หนูเอายำวุ้นเส้นหมูสับค่ะ
หนูเอาเหมือนกันค่ะ แต่ว่าพิเศษหมูนะ
ได้จ้าไปนั่งรอเลยนะจ้าสาวๆ
ได้จ้ะ ขอแซ่บๆเลยนะจ๊ะป้า
จ้า ว่าเอาขึ้นมาทำเลยลูก
ได้จ้ะแม่
เออหยิบหมูให้แม่ด้วยนะแม่จะลวก
จ้ะ แม่ เขาสั่งพิเศษหมู หมูเหลือแค่นี้ไม่พอหรอก
ถ้าหมูจริงไม่พอเราก็สร้างหมูขึ้นมาใหม่สิ
สร้างใหม่ ยังไงอะแม่
เดี๋ยวแม่จัดการเองหนูทำยำให้เข้าไปก่อนเลย
จ้ะแม่
นี่หมูสับไม่มีเลยเนี่ย
อืม อร่อยเนาะ
จริง สั่งพิเศษหมูได้เยอะกว่าที่คิดอีก อืม
แม่ดิสุดยอดเลย
จะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงล่ะคะคุณบีม ร้านเราขายมาตั้งนาน ไม่เห็นมีใครกินแล้วปวดท้องเลย
ใช่ค่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
โอ๊ยป้า เอาอะไรพวกฉันกินเนี่ย
ป้าได้ใช้ของสดทำให้ลูกค้าหรือเปล่า
ดูสิ พวกฉันถ่ายหมดไส้หมดพุงแล้วเนี่ย
เหมือนฉันเลย ตอนกินฉันก็ได้กลิ่นแปลก
หนูว่าเป็นเพราะอาหารร้านป้านี่แหละ
เอ๊ะแม่บ้าน อย่ามาใส่ร้ายกันนะ คนทำมาหากิน
ใช่ พูดแบบนี้อิจฉาพวกฉันใช่ไหม
อิจฉา อิจฉาเรื่องอะไร
ก็อิจฉาที่พวกฉันค้าขายดี เงินเดือนเยอะกว่าแม่บ้านอย่างพวกเธอ
หืม นี่จะบ้าเหรอ มาโยนความผิดให้พวกฉันแบบนี้ได้ยังไง
ก็มันเรื่องจริงนี่ ไหนล่ะหลักฐานที่ฉันทำให้พวกเธอปวดท้อง
ๆ เอ้า ป้า
ทำไม
อย่าทะเลาะกันเลยนะคะ เราไม่มีหลักฐานจะไปกล่าวหาเขาไม่ได้
คุณบีม ไปเข้าข้างเขาทำไมคะ
ใครว่าไม่มีหลักฐานล่ะครับ
แม่ นั่นมันไอเด็กที่ไม่มีเงินจ่ายนี่
แกพูดอะไรของแก หลักฐานอะไร
ก็หลักฐานที่ป้ากับพี่เอาเปรียบผู้บริโภคไงครับ
ค่ะ
เอ้าพี่บีมอยู่นี่นี่เอง
ว่าเตรียมไส้กรอกมาลูก เดี๋ยวแม่จะลวก
จ้ะ
แม่ไส้กรอกมันเขียวแล้วก็มีกลิ่นตุ่ๆแล้วว่ามันยังกินได้อยู่ไหมแม่
กินได้พอโดนความร้อนเชื้อโรคมันก็ตายแล้ว
โอเคจ้ะแม่ นี่จ้ะ
เฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ยเอาของบูดมาขายลูกค้าเนี่ยนะ
เอากระดาษลังไปแช่น้ำแล้วก็เอาไปปั่น แค่นี้ก็เหมือนแล้ว แล้วก็คนให้เข้ากัน
ทำกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ป้าทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
ใช่ เห็นก็ได้
ไม่จริงนะไม่จริง อย่าไปเชื่อเด็กนี่นะตัดต่อวิดีโอให้ชัด
ใช่ ลูกเต้าเหล่าใครก็ไม่รู้ ใครสั่งสอนให้โกหก
น้องฉันเขาไม่โกหกหรอกค่ะ เพราะว่าบริษัทฉันก็เหมือนบริษัทเขา
น้องคุณบีม
หมายความว่ายังไงคะ
กีตาร์เขาเป็นน้องชายของฉัน เป็นทายาทของบริษัทที่พวกคุณเช่าที่ขายยำอยู่ยังไงล่ะคะ
น้องชายคุณบีมเจ้าของบริษัท
สวยแล้วยีวา
ทีนี้พวกป้าก็ดิ้นไม่หลุดแล้ว แจ้งตำรวจแล้วค่ะคุณบีม
ตำรวจ
อย่าแจ้งนะคะอย่าแจ้ง พวกเราสำนึกผิดแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ พวกเราขอโทษจริงๆนะคะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ถ้าป้ากับวาสำนึกผิดก็ดีค่ะ แต่คราวหลังก็อย่าทำอีกนะคะ
ค่ะค่ะ พวกเราจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ พวกเราจะปรับปรุงตัว
คุณป้าจำไว้นะคะ อย่าเอาความโลภความเห็นแก่ตัวมาทำลายชีวิตตัวเองเลยนะคะ มันไม่คุ้มกัน
ค่ะคุณบีม ป้าเข้าใจแล้วค่ะ
พวกเธอ ฉันขอโทษนะ เดี๋ยวฉันจะรับผิดชอบทุกอย่างเลย อย่าแจ้งตำรวจเลยนะ
ก็ได้ พวกฉันให้โอกาสก็ได้
แล้วอย่าทำอีกนะ
จ้าจ้าไม่ทำอีกแล้วสัญญา
ขอบคุณนะ
ดีจังเลยอ่ะ
พี่ปีเตอร์ เราไปจอดตรงนู้นก็ได้นะ คนน่าจะผ่านเยอะดี
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ เฮ้ยไปสิ
มามาเดี๋ยวหยกช่วยเข็น
เฮ้ยไม่ต้องก็ได้
นี่บีม แกคิดว่าบอสโหดไปปะ บอกให้เราทำยอดขายให้ได้ก่อนสิ้นปี แล้วนี่อีกเดือนเดียวมันก็จะสิ้นปีอยู่ละ ใครจะไปทำได้
ยิมใครเขาจะไปทำได้ บ้านหลัง20 ล้านไม่ใช่20 บาท
ทำใจเหอะ พวกที่จะซื้อได้ก็มีแต่เศรษฐีเท่านั้นแหละ
โห พวกเราโดนเฉ่งเละแน่เลยว่ะ
พี่ปีเตอร์ บอกคุณวันเรื่องที่เราจะเข้าไปดูบ้านหรือยัง
เฮ้ย ลืมเลยอ่ะ
โธ่
งั้นเดี๋ยวพี่โทรเช็คให้นะ
เร็วๆล่ะ
ฮัลโหลครับคุณวัน เดี๋ยวเย็นนี้ผมจะเข้าไปดูบ้านนะครับ แล้วถ้าโอเค เดี๋ยวผมวางมัดจำไว้เลยนะครับ ครับ ได้ครับ ครับ สวัสดีครับ เรียบร้อยแล้วนะโยก
โอเคค่ะ เออเตือนหยกด้วยนะว่าให้กดเงินสดไป
ขนาดให้พี่โทรตามคุณวัน พี่ยังลืมเลย จะมาหวังอะไรกับพี่เนี่ย
ปะโถเอ้ย ก็จำให้มันได้หน่อยสิ
ครับครับ แล้วจะจำให้นะครับ
พี่เตอร์นะพี่เตอร์
นี่บีม
หื
บอสบอกว่าจะมีลูกค้าเข้ามาดูบ้าน
เฮ้ย จริงอ่ะ
จริง แล้วเขาก็บอกอีกนะว่าถ้าใครขายได้เอาค่าคอมทั้งหมดไปเลย
จริงเหรอ แล้วเขาจะเข้ามาตอนไหนอ่ะ
น่าจะช่วงเย็นนะ แต่ฉันว่าเราไปรอเขาดีกว่า เผื่อว่าเขาจะถูกใจที่เราบริการดีเราจะได้ซื้อเลย
เออ ไปสิ ไปสิ
เร็วเร็ว
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ ส้มตำจ้า ส้มตำแซ่บๆเลยจ้า
ส้มตำไหมครับ วันนี้ลูกค้าเยอะนะโยก
ใช่ ถ้าเราขายแบบนี้ได้ทุกวันนะ ซื้อบ้านได้อีกหนึ่งหลังเลยแหละ
นั่นนะสิ
มาช่วยขายกันต่อ
ส้มตำครับ ส้มตำไหมครับ ส้มตำนัวๆนะครับ
นี่แกจะให้ฉันจอดทำไมเนี่ยยายบีม
แกดูนั่นสิมี่ นั่นใช่หยกห้อง6/4ป่ะ
หุยจริงด้วย มันมาขายส้มตำเหรอเนี่ย
เออ ชีวิตดูลำบากเนาะ
ส้มตำครับ ส้มตำ ส้มตำนัวๆครับ แวะมาชิมก่อนได้นะครับ
ส้มตำจ้า ส้มตำแซ่บๆเลยนะจ๊ะ
นี่ เราลงไปหาอะไรทำกันหน่อยดีไหม
ไปสิ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเหม็นกลิ่นอะไรนะมี่
อุ้ยได้กลิ่นจากตรงนี้นะบีม
บีม นี่ พวกเธอจริงๆด้วย มาทำอะไรแถวนี้กันเหรอ
ฉันอยู่กรุงเทพก็ไม่แปลกหรอกจ้ะที่จะมาแถวนี้ ว่าแต่เธอเถอะหอบเสื้อผ้าตามผู้ชายมาอยู่ถึงกรุงเทพนึกว่าจะได้เทพบุตรที่ไหนได้ เป็นเจ้าชายปาราซะงั้น
เพื่อนเหรอโยก
ใช่ค่ะ เพื่อนสมัยเรียน
นี่บีม แกก็อย่าไปเอาอย่างยายหยกนะ จะมีสามีทั้งที ก็หาให้มันดีๆไปเลย พวกผู้ชายขายส้มตำแบบเนี้ยไม่ได้เลยนะ รู้ถึงไหน อายถึงนั้นเลยล่ะ
นี่พวกคุณพูดเกินไปแล้วนะ ขายส้มตำแล้วมันยังไง ถ้ายังพูดดูถูกกันมากกว่านี้นะ ส้มตำในครกเนี่ยมันจะอยู่ในปากพวกคุณ
เตอร์ใจเย็นๆ
เราไปกันเถอะ เดี๋ยวลูกค้าเรารอนาน
ใช่ใช่ใช่ฝากไว้ก่อนเถอะนะ
อย่าไปสนใจเสียงนกเสียงกาเลยพีเตอร์
โอ้ยเย็นป่านนี้แล้วลูกค้ายังไม่มาอีกเหรอเนี่ยเขาเบี้ยวเราหรือเปล่า
โอ้ยเขามาอยู่แล้วแหละ เห็นว่าจะวางมัดจำไว้เลยด้วยนะ
เห็นว่ารวยนะเนี่ยฉันเลยรอไม่งั้นฉันกลับไปนานแล้ว
ขอโทษนะคะ มาดูบ้านนะคะ
ค่ะคุณลูกค้า
บีม นี่
นี่พวกแกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ฉันกับแฟนมาซื้อบ้านน่ะ
ฮะ ซื้อบ้าน ตลกละ
บ้านนี้20 ล้านนะจ๊ะ20 ล้านอย่ามากวนประสาทพวกฉันหน่อยเลย
ไม่ได้กลัวประสาทนะครับ พวกผมจะมาซื้อบ้านกันจริง
ไม่เชื่อ สภาพพ่อค้าแม่ค้าส้มตำจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ ดูสิยังเข็นรถเข็นมาอยู่เลย
รีบใส่หัวออกไปกันเลยนะ ก่อนที่ลูกค้าฉันจะมา
ๆ ผมก็เป็นลูกค้าของคุณนะครับ กรุณาให้เกียรติด้วย
ให้เกลียดนะสิไม่ว่า รีบเข็นรถเข็นส้มตำปลาร้าของแก ออกไปจากโครงการเดี๋ยวนี้เลยนะ เสียภาพลักษณ์หมด
พวกเรานัดไว้จริงๆนะ
ใช่ และนี่ก็คือเงินมัดจำของเรา
พวกเธอมีเงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ เงินนี่มันก็มาจากร้านส้มตำที่พวกคุณดูถูกนั่นแหละ
ก็ได้ ฉันขอโทษนะที่ดูถูกพวกเธอน่ะ
ไปดูบ้านตัวอย่างไหมล่ะ ไหนๆก็เป็นลูกค้าแล้ว
ใช่ครับ ตอนแรกผมเป็นลูกค้า แต่ตอนนี้คงไม่แล้วแหละ
หมายความว่าไงอ่ะ
ก็หมายความว่า ผมจะไม่ซื้อกับพนักงานปากผีอย่างพวกคุณไงครับ ไปกันเถอะหยกเพื่อนแบบนี้อย่าไปคบเลย มีแต่จะทำให้ชีวิตตกต่ำเปล่า
ค่ะพี่ปีเตอร์
เดี๋ยวก่อนสิ แล้วบ้านล่ะ พวกเธอจะไม่ซื้อบ้านแล้วจริงๆหรอ
เดี๋ยวฉันไปซื้อกับคุณวันก็ได้ จะได้รายงานด้วยว่าเซลล์ที่นี่นิสัยแย่ ชอบดูถูกลูกค้า
ฉันขายให้พวกเธอได้นะ แต่อย่าบอกบอสเลย ฉันขอร้อง
ใช่ใช่ไม่งั้นพวกเราโดนไล่ออกแน่เลย
ๆ นั่นมันก็เรื่องของพวกคุณครับ เพราะกรรมมันมาจากผลของการกระทำเสมอ ผมขอตัวก่อนเลยครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวพี่ทำไมเนี่ยตรงเลยเหรอชัวร์เลยงานนี้หายากอยู่ด้วยอ่ะ
โอ๊ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ๊ย ตายเพราะปากแท้ๆเลยเรา
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล อ ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน